สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็เก็บผักอีกแล้วนะคะ ผักที่เราเก็บมานี่นะคะ ผักกาดขาวพื้นบ้านเนาะ ผักโบราณนะคะ อันนี้กำลังจะดอก มันไม่ใช่ผักกวางตุ้งนะคะ มันเป็นผักขาว ผักกาดขาวพื้นบ้านโบราณเนาะ จะมีหลายสายพันธุ์ จะเป็นใบแบบนี้ก็มี กรอบหวานนะคะ อร่อยกว่าผักกวางตุ้งนะคะ อร่อยจริง อันนี้เป็นใบแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นใบแบบใบยาวๆเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบแบนๆนะคะ นี่ค่ะ มันมีหลายสายพันธุ์ มันจะมีแขนงเยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ จะมีแขนงแตกออกเยอะด้วย แต่ละสายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกัน มันเป็นผักพื้นบ้านเนาะ กรอบอร่อย อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีแขนงออกมาแตกหน่อแตกแขนงอย่างนี้นะคะ เยอะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกยิ่งได้นะคะ ได้ผลผลิตเยอะ ปลูกต้นหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าเราให้มันดอกนะ เก็บแล้วเก็บอีกนะคะเนี่ย เป็นพันธุ์พื้นบ้านโบราณ หายากแล้วนะคะ ไม่ค่อยจะมีที่ไหน แต่เราก็จะเก็บมันไว้เนาะ ทำปีหนึ่งเราก็จะเก็บไว้ซะอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ถ้ามันแตกยอด ดอกอย่างนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ กรอบๆ หวานๆ อันนี้แบบใบหยักใบหยิกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ผักคะน้าไม่ค่อยจะงาม เพราะว่าเราหว่านมันถี่เกินไปเนาะ มันขึ้นติดๆ กันขึ้นเยอะนะคะ หนาเต็มแปลงหมดเลย เราก็ถอนออกเก็บมาขายบ้าง แล้วก็ถอนไปปลูกบ้างให้มันต้นใหญ่ๆ เนาะ นี่ค่ะ ผักของเราวันนี้ก็เก็บเท่านี้ ไม่ได้เก็บมะเขือเนาะ ไม่ได้เก็บพริกมะเขือ เราก็เก็บแต่ผักนี้วันนี้นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเราจะเก็บสองรอบเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะมีคนมาเอาอีก เราก็เก็บสองรอบนะคะ วันวันหนึ่งก็ขายได้ทุกวันนะคะ ไม่ต้องไปทำงานที่ไหน อยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในสวน ก็มีของให้เราขายเนาะ อันนี้ก็ฟักหม่นเนาะ ฟักแฟง ฟักหม่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แบบลูกยาว อันนี้แบบลูกกลม อันนี้มะเขือพันธุ์นี้เราเอาไว้ทำพันธุ์เนาะ ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ้า สองลูกนี่โลกว่า เราชั่งดูแล้ว นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ
5 โมงแล้วนะครับ